รสายขวัญซึ่งเป็นนายกสมาคม ของศิลปินทางภาคใต้กระผมในนามหนังเสริมศิลป์ขอกราบขอบพระคุณและขอกล่าวสดุดีเพียงเล็กน้อยแล้วให้ มโนราแสดงนะครับ แล้วจะสดุดีกันด้วยกลอนแล้วอักษรศิลป์ ศิลปินมอบคำร้อง วันนี้ แทนของขวัญ นิมิตไม่ใจไม่แล้วได้พบกันเพราะเป็นวันรำลึกถึงอาจารย์แสวง ก้าวมาแจ้งให้กว้าง วีราชนผู้กล้า อาจารย์แสวงรัตนามงคลมาศเป็นคำประกาศของอุเชนี มีความหวัง หัวใจของเขาคือดาว แล้วเปลวเปล่ามีพลังกระซิบเรียกความหวัง ดังสายทาน หลบรอยสลด รันทดนั้นคือคนบันดาลดลผู้พันพืช พลาน สาดแสงส่องลงจากว่า แล้วสู่ตาตานแสงแดดบ้านสายลมเสียว พี่น้องเออเสียวสารช่วง อาจารย์เวงรณรงค์ จัดอาแล้วทุนมาสร้างเป็นแบบอย่างโรงเรียนโรงนา น่ารักห่วง พระราชดำริ เกษตรแผ่นไม้แล้วชื่อในสวงประดุจดวงสุริยัน พระจันทร์สา ทลาอาจารย์แวงเปิดประตู ที่หน้าสถาบันในชนทุกชั้นชายรถเข็นค่ายได้เสือ อาจารย์ด็อกเตอร์วิชัย รูปคำดีเล่าที่มาเรื่องโรงเรียนโรงนา น่าสนใจ ช่วงเปิดสอน สาขาพัฒนาสังคมเล่าลูกศิษย์ชื่นชมอ่านการเมืองถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ท่านอาจารย์แสวง อัจฉริยะบุคคลแล้วเพราะสนใจเป็นประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ ถึงมาในปัจจุบัน ท่านต้องสู้กับเผด็จการแล้วที่ฮันความตื้นลึกดร.วิชัยท่านทราบดี มีไว้วัน ท่านดร.ชยาพร ปีบุญศิรินี่สำคัญคิดจัดสรรติดอาวุธทางปัญญา น่าชื่นชม ท่านศาสตราจารย์